สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ เปลี่ยนยางดึงกระดาษบนนะครับ ผมของ Epson นะครับ L300 นะครับ เปลี่ยนตัวดึงกระดาษบนตัวนี้นะครับ ผมก็คือตัวเครื่องนะครับ ผมมันดึงกระดาษไม่ค่อยลงนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นพวก L210 L พวก 360 350 L110 L300 ตระกูล L พวกนี้ครับที่มันมีตัว feed บนนะครับ เราสามารถสั่งยางตัวนี้นะครับเขาเรียกยางลูก feed บนนะครับ สามารถเอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีนะครับ ผมเปลี่ยนของ Epson L นะครับผม นะฮะ300นะครับผมเบื้องต้นนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ มี2ตัวบนนะครับ ตามรูนะครับ ผมแล้วก็ ข้างหน้านะครับ2ตัวนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะถอดดูนะครับ ผม ถอดนะครับ แล้วก็เนี่ยถอดออกนะครับ ผม มองเห็นไหมอันนี้นะครับ ถอดไม่ยากนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ยากด้วยนะครับ ผม นะครับ จากนั้นนะครับ ผมเราหันข้างมานะครับ ผมหันข้างเครื่องมานะครับ ฝั่งแท้งนะฮะ นะครับ สังเกตไหมครับ ตัวแท้งมันจะมีตัว นะฮะรูเล็กๆนะครับ จะมีลูกศรอยู่เห็นไหมครับเราเอาไขควงปากแบนทิ่มเข้าไปนะครับ ผม ทิ่มเข้าไปในรูนะครับ มันจะเป็นล็อกนะครับ ผมนี่นะฮะ ดูนะครับทิ่มเข้าไปนะครับทิ่มเข้าไปมันจะยกขึ้นได้นะครับ ผม จากนั้นเราก็ทำการยกเครื่องขึ้นได้เลยนะครับ เป็นฝาครอบนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแค่พวกเดือยล็อกเฉยๆนะครับ ไม่มีน็อตนะไม่ต้องกลัวหักนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ผม จากนั้นนะครับ ผม ให้เราขยับตลับนะครับ ออกไปทางซ้ายมือเรานะครับ คือฝั่งนี้นะครับเนี่ยปกติเราขยับมันไม่ได้ใช่ไหมครับ มันจะติดล็อกเนี่ยครับผมเคยสอนในหลายคลิปเนาะของ Epson นะครับ จะมีล็อกขาวๆอยู่เห็นไหมครับ ตรงเดือยนะ เนี่ย ตรงเดือยนะครับ มองเห็นไหมเดี๋ยวผมจะหัน ขาวๆเนี่ยนะครับ ใช้ปากกาหรือไขควงดันเข้าไปครับ มันจะสามารถขยับตลับออกมาได้นะฮะดันเข้าไปข้างในให้สุดนะฮะ มันจะขยับออกมาได้นะครับ ผม แล้วขยับมาไว้ ซ้ายมือสุดจากนั้นเราไขน็อตตัวนี้ออกนะฮะเห็นไหม นี่นะครับ เส้นนี้พยายามอย่าใช้มือโดนนะครับ ผมเพราะว่าอันนี้เป็นสายควบคุมการพิมพ์นะครับ สาย encoder ถ้ามันเลอะนะครับ ผมมันจะทำให้ปริ้นตารางเบี้ยวตัวหนังสือเอียงนะครับ ถ้ามันเลอะนะครับ ก่อนเราประกอบนะครับ ใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ลักษณะนี้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาปริ้นนะครับ ตัวหนังสือจะเอียงเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะ น็อตออกนะครับ จากนั้นเราทำการถอดนะครับ มันจะเป็นสลัก เห็นไหมครับเราดันนะครับเนี่ยดันมาทางซ้ายมือเรานะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมดันมาทางซ้ายมือเราแล้วมันจะถอดออกได้นะครับจากข้างหลัง เนี่ยมันจะถอดออกได้นะครับผม จากนั้นนะครับมันจะมองเห็นลูกยาง นี่ฮะตัวนี้ครับลูกยางตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการถอดลูกยางให้ดูนะครับ นี่นะครับ เรามือหนึ่งนิ้วหนึ่งเราจับตรงนี้นะครับระวังเฟืองมันหลุดนะครับผมจับ แล้วก็ ตัวนี้ครับดึงยางออกได้เลยนะครับพลิกยางแล้วก็ดึงออกได้เลย เห็นไหมฮะ นะครับผมจากนั้นเราจะเอายางใส่คืนเข้าไปนะครับผมโดยการเราจะเปลี่ยนลูกยางตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ เอาด้านที่มีรอยนะครับลงข้างล่างนะฮะ ลงข้างล่างนะครับ ใส่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ เนี่ยผมไม่ถนัด พยายามดึงนะครับค่อยๆดึงให้มันได้ที่นะครับให้มันลงล็อกนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมพอมาได้ที่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้เราก็ใส่คืนนะครับผมเวลานะครับถอดลูกยางออกนะครับระวังนะครับ ตรงแกนดึงกระดาษนะฮะ คานกระดาษตัวนี้ระวังหลุดนะมันจะมีสปริงอยู่นะครับเนี่ย ระวังมันหลุดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัว นี้คืนนะครับโดยอาร์โเนี่ยลงไปนะครับ จากนั้นเรามาใส่ในช่องคืนเหมือนเดิมนะที่เราดันไปเนาะ เข้ามาในช่องเห็นไหมครับ ให้เข้ามาในช่องแล้วก็ดันไปทางขวามือเรา มันก็จะลงล็อกเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ ทำการ ใส่น็อตคืนนะครับผม เนี่ยใส่น็อตคืนนะครับผม ตรงนี้อย่าลืมสายนะครับถ้ามันเลอะเช็ดทำความสะอาดนะครับผมใส่น็อตคืนจากนั้นก็ประกอบเครื่องคืนนะครับผม สายด้านข้างระวังทับสายแทงนะครับ ให้มันลงล็อกของมันพอดีนะอย่าให้มันทับนะฮะเดี๋ยวหมึกไม่ออกนะครับ ก็กดลงนะครับผม จากนั้นก็เนี่ย ไขน็อตนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผม นี่แค่นี้ครับ จากนั้นก็พร้อมใช้งานนะครับผม เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับเนี่ยลองทำเองดูนะครับ ไม่ดึงกระดาษ มันดึงกระดาษไม่ค่อยลงอย่างเงี้ยฮะ เป็นที่ตัวฟิกกระดาษบนนะเนาะครับผมใช้ได้กับพวก L 210 L 220 L 350 L 360ตระกูลที่เป็นซีรีส์ L นะครับผมที่เป็นเลข 3 หลักแทบทุกรุ่นนะครับผมจะเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ